สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องเจ้า PamBox นะคะของเดือนกันยายนกันนะคะ PamBox จะเป็น Beauty Box ที่ส่งช้านิดนึงนะคะของเดือนกันยาก็จะส่งมาประมาณแบบต้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะของตุลาคมนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันเลยค่ะว่าของเดือนที่แล้วกับของเดือนนี้มีอะไรกันบ้างเดือนที่แล้วกันก่อนเลยค่ะของเดือนที่แล้วตามในใบที่เขาให้มาเนี่ยนะคะมีทั้งหมด4ชิ้นนะคะมาดูกันบ้างเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะอันนี้นะคะอันแรกก็คือจะเป็นเจ้า
มาขอดูของ
ของ The Face Shop นะคะ Clean Face Special Gift Set นะคะคือจะมีเป็นโทนเนอร์กับโลชั่นอยู่ในกล่องนะคะคือมี2ชิ้นนี้ นะคะเป็นขวดเล็กๆนะคะขวดหนึ่งก็ขนาด 5 ml นะคะพิมสารภาพตามตรงพิมก็ใช้แล้วพิมก็เฉยๆเพราะว่าและอย่างคือเฉยๆที่ได้รับด้วยเพราะว่าของที่มันเป็นประเภทออกแนว skin care เกาหลีเนี่ยค่ะถ้าเราให้เราซื้ออะไรในร้านพวกเกาหลีเกาหลีเนี่ยเขาจะให้อยู่แล้วเขาจะแจกเยอะมากเลยเพราะนั้นก็เลยแบบอาจจะตื่นเต้นน้อยนิดนึงนะคะมาถึงอันที่2นะคะนี่จะเป็น hand cream นะคะ Hand and Nail Cream ของ Donna Chang นะคะกลิ่นที่พิมพ์ได้มาคือกลิ่นแมกโนเลียนะคะก็เป็นกลิ่นที่ โอเครับได้ดีกว่ากลิ่นมะลินะคะ <laughs> ถ้าเป็นกลิ่นมะลิก็จะหงายหลังตกเก้าอี้ไปเลยนะคะแล้วก็ขนาดเนี่ยก็ใหญ่พอสมควรนะพิมเข้าใจว่าน่าจะสัก 20-25 ml นะคะก็ใช้ได้ เป็นอาทิตย์อาทิตย์เหมือนกันค่ะอันนี้ เรียกว่าชอบปานกลางนะคะยังไม่ถึงกับ high peak เหมือนได้กลิ่นในประเภทแบบ citrus หรือว่ากลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดกลิ่นต้มยำเนี่ยนะคะจะเป็นกลิ่นที่ชอบที่สุดมาถึงอันที่3อันนี้จะเป็นอันที่พิมชอบมากที่สุดของเดือนที่แล้วนะคะอันนี้จะเป็นเนี่ยค่ะจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะคือของ Odbo นะคะคืออ่านไม่ค่อยออกกันยี่ห้อนะคะออกแบบชื่อญี่ปุ่นเกาหลีประมาณนี้เป็น lip concealer นะคะ Moist In เป็นนี้เป็น full size เลยนะคะก็คือเอาไว้ทาที่ริมฝีปากนะคะเพื่อกลบสีริมฝีปากก่อนที่จะทาลิปสติกสีที่อ่อนๆบางทีแบบใครที่แบบมีริมฝีปากค่อนข้างคล้ำหรือว่าอยากจะให้สีของลิปสติกที่เรากำลังจะทาเนี่ยนะคะมันออกสีชัดเป๊ะตรงตามที่มันได้มาบนแท่งเนี่ยก็คือให้ใช้เจ้านี่ก่อนนะคะพิมก็ชอบอันนี้มากเลยนะคะตอนนี้กลายเป็นของโปรดชิ้นหนึ่งไปแล้วนะคะสำหรับอันที่3นะคะจะเป็นเจ้านี่ค่ะ เป็น skin ออกเป็น skin care นะคะอันนี้คือ Kanebo Blanc Care Superior นะคะ White Deep Night Conditioner ขนาดของมันเนี่ยเล็กมากคือดูเหมือนจะเป็นแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วข้างในมีแค่นี้เองค่ะ คิดว่าขนาดเนี่ยมันคือ 2.8 หรือไงเนี่ยคะมีคนบอกพิมพ์ว่า 2.8 นะคะแล้วก็อันนี้คือสภาพที่เหลือข้างในเหลือไว้ให้เห็นว่าเนื้อเป็นประมาณนี้นะคะก็คือจะมีความหนึบ คว่ำทิ้งไว้ก็จะไม่ไหลนะคะยกเว้นแต่คุณจะคว่ำทิ้งไว้นานมากๆมันจะค่อยๆ กระเถิบกระเถิบกระเถิบไปเรื่อยนะคะพิมพ์ใช้แล้วพิมพ์บอกว่าผิวโอเคใช้ละไม่แพ้นะคะแล้วก็ไม่ได้หนึบๆอะไรมากมายพอใช้เสร็จแล้วก็รู้สึกสบายผิวดีนะคะแต่ถามบอกว่าได้รับความรู้สึกว่ามันทำให้ ขาวขึ้นไหมบอกไม่ได้ เพราะว่าปริมาณมันแค่ 2.8 เองมันยังไม่ทันจะรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะแล้วเวลาที่พิมทาแต่ครั้งพิมใช้ค่อนข้างเยอะเพราะนั้นกระปุกนี้พิมใช้ได้สักประมาณ 3-4 ครั้งเท่านั้นเองนะคะก็แทบจะหมดแล้วเลยนะคะเพราะนั้นของเดือนที่แล้วนี่นะคะอันที่ประทับใจแล้วก็ชอบมากก็คือมีอันเดียวจะเป็นอันนี้นะคะเจ้า lip concealer อันนี้ พิมคิดว่าเขาอ่านออตโบออตโบนะคะอะไรประมาณนี้มาดูของเดือนนี้กันบ้างค่ะเดือนนี้ PamBox มีความเปลี่ยนแปลงค่ะไปในทางที่พิมประทับใจนะคะก็คือว่ากล่องเหมือนเดิมเปิดออกมานะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้มีกระดาษนี้เหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้ใส่มาในเศษกระดาษดำๆที่ตัดมาเละๆอีกแล้วอะค่ะเพราะอันนั้นเป็นอะไรที่พิมเซ็งมากเลยนะคะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมาในซองนะคะเป็นถุงกำมะหยี่แล้วก็เขียนว่า PamBox จริงๆถ้าไม่เขียนก็ดีนะ <laughs> จะได้แบบว่าเอาไปใช้อะไรอย่างอื่นโดยแบบว่าไม่ต้องมียี่ห้ออะไรเลยหรือไม่ก็แบบเขียนไว้ตรงมุมข้างล่างเล็กๆอะไรประมาณนี้นะคะพอไปเขียนตรงกลางเลยแบบ PamBox รู้หมดเลยนะคะก็สำหรับเดือนนี้นะคะ ในนี้ แจะระบุมาเลยนะคะชัดเจนว่ามีทั้งหมด4ชิ้นนะคะอันแรกจะเป็นของชิเซโดนะคะอันถัดมาเป็นของคลินิกอันที่3ของล็อกซิทานนะคะอันสุดท้ายของเอิบค่ะมาดูเลยว่า4ชิ้นในซองกำมะหยี่มีอะไรบ้างนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเรียงตามไปเลยนะคะอันแรกอันนี้ค่ะชิเซโดนะคะอันนี้จะเป็น skin care ก่อนเลยนะคะอันนี้ชิเซโด Bio Performance Advanced Serum Restoring Cream นะคะไอจะอุ้ยตก <laughs> จอค่ะอันนี้เนี่ยขนาดที่ให้มานะคะเป็นขนาด 7 ml ด้วยกันนะคะค่อยรู้สึกมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะของไอเดือนที่แล้วไอคาเนโบนี้แบบเล็กเหลือเกินนะคะ 2.8 นี่ไม่ทันจะรู้สึกเลยนะคะเปิดให้ดูเนื้อนิดนึง นี่ดูเจ้มจนมากเลยนะคะคือประมาณบิสซาดเลยนะคะอันนี้ประเภทแบบคว่ำยังไงก็ไม่มาแน่นอนนะคะไม่ลงแล้วก็ดูกระโปรงเขาเรียกอะไรกระโปรงเหมือนกระโปรงนะคะพอเปิดขึ้นมาข้างล่างเห็นก้นอะไรประมาณนี้นะคะก็เนี่ยค่ะขนาด 7 ml นะคะนี่เป็นชิ้นแรกสำหรับชิ้นที่2นะคะมาในกล่องนะคะอันนี้คือเจ้าคลินิกนะคะยังอยู่ในกลุ่ม skin care อยู่นะคะคลินิก Repair Wear Uplifting Firming Cream นะคะขนาดที่ให้มาตรงนี้คือเป็นขนาด 7 ml เหมือนกันนะคะที่อยากจะบอกว่าพิมพ์คำนวณแล้วนะคะกล่องนี้ท่าทางน่าจะเป็นกล่องที่ให้ความคุ้มค่าที่สุดภายตั้งแต่พิมพ์ได้รับของ PamBox มานะคะถ้าพิมพ์คำนวณไม่ผิดนะเพราะกล่องนี้เนี่ยเนื่องจากแค่มี2ชิ้นนี้นะคะก็ทำให้ราคามันพุ่งแล้วเพราะว่าไอ้เจ้าเนี่ยราคาเต็ม 50 ml เนี่ยมัน 4,400 บาทนะคะอันนี้ 50 ml 3,200 บาทเพราะนั้นให้มาอย่างละ 7 ml ก็เรียกว่าราคากระเถิบขึ้นไปทันทีค่ะอันนี้นะคะคลินิก Repair Wear หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในเนี่ยนะคะอันนี้ 7 ml ปิดแน่นนะคะแปลว่ายังใหม่นี่ค่ะสภาพเนื้อครีมนะคะ เป็นแบบนี้ ไม่ถึงขั้นบิสาถ้าคว่ำไว้นานๆอาจจะปุกหล่นลงมาได้นะคะเพราะนั้นรีบปิดก่อนดีกว่านะคะสำหรับอย่างที่3นะคะอย่างที่3เนี่ยมาเป็นเซต4เป็น4ซองนะคะก็คือจะเป็นกลุ่ม hair care นั่นเองนะคะเดี๋ยวพิมพ์ขอเรียงก่อนเนาะแชมพู conditioner mask นะคะแล้วก็ body milk โอเคจะเป็นทั้งหมด4ซองเช่นนี้ 1ซองเนี่ยมีขนาด 8 ml ด้วยกันนะคะ โดยที่เริ่มจากซองแรกนะคะจะเป็นแชมพู ซองที่2จะเป็น conditioner นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น hair mask นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็น body lotion body milk อะไรแบบนี้นะคะ กลิ่นกุหลาบ ค่อยยังชั่วกลิ่นกุหลาบในที่สุด <laughs> นะอย่างน้อยเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ได้กลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เป็นลาเวนเดอร์ เป็นกุหลาบนะคะ ก็ยัง รักพอสมควรนะคะ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยนะคะเขาบอกเลยว่าเป็นกลุ่ม Aroma Cology Repairing นะคะของทาง L'Occitane en Provence นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครอยากจะลองเนี่ย พิมพ์ว่าถ้าได้กลุ่มกล่องนี้มาก็จะมีโอกาสลองนะคะ และอย่างคือขนาดมันค่อยใหญ่หน่อยค่ะ คือว่าแชมพูเนี่ยก็ 8 ml นะคะ เพราะว่าคือคุณลองคิดดูถ้าเกิดคุณมีผมที่ยาวขนาดอย่างนี้นะคะ ให้มาขนาดซอง 5 ml นี่ยังบางทียังเศร้าบางทีเอ้ยมันจะใช้พอหรือว่าถ้าเกิดว่าใช้แล้วบางทีเนี่ยนะคะสระผมเนี่ยเราไม่สระรอบเดียวใช่ไหมพิมสระพิมต้องสระ2รอบเพราะฉะนั้นลงรอบแรกเสร็จลงรอบที่2ก็ไม่พอก็ต้องเอาแชมพูอื่นมาผสมแล้วเพราะนั้นมันก็ยังไม่ทันรู้เรื่องเลยนะคะ ถ้าเกิดอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว แล้วก็ hair mask เนี่ยถ้าเกิด hair mask ขนาดถึง3ไม่ใช่ 8 ml เนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าทั่วศีรษะหน่อยนะ5 ml น้อยจริงๆมาถึงชิ้นสุดท้ายนะคะของกล่องนี้นะคะ จะเป็นอันนี้เนี่ย ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ พิมพ์ได้เจ้าตัวนี้แบบนี้อย่างนี้เลยนะคะ จาก Beauty Box ได้แล้วได้อีกได้แล้วได้อีกนะคะ ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจว่าพูดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะคะ นี่เป็นของเอิบนะคะ Eastern Treat Aromatic Hand Cream นะคะ เป็นครีมทามือข้าวนะคะ กลิ่นมะลิ ซึ่งมาอีกแล้วน้องมะลิ <laughs> อะไรอย่างนี้ไม่เปิดแล้วไม่ดมแล้วนะคะ ดมกันมาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งเลยนะคะก็ได้กลิ่นเดิม แล้วก็ในกล่องนี้มีเป็น voucher ด้วยนะคะ ก็คือจะมาคู่กับเจ้าเอิบตัวนี้แหละค่ะ ก็คือคุณสามารถเอา voucher เนี่ยนะคะไปรับไอ้นี่อีกหนึ่งชิ้นได้ เพราะฉะนั้นกล่องนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่พลาดที่จะเอา voucher นี้ไปรับที่เคาน์เตอร์ของเขานะคะ ก็จะเท่ากับว่าคุณได้ทั้งหมด 5 ชิ้น โดยที่ในของพิมพ์เนี่ยระบุมาว่าให้ไปรับภายในวันที่ 31 ตุลานะคะ คุณมีเวลา 1 เดือนในการไปรับค่ะ เอาละค่ะของเดือนนี้นะคะ มาดูกันก่อนเลยพิมพ์คิดว่านะคะ ในขณะนี้ที่เปิดกล่องเฉยๆนะพิมพ์คิดว่าพิมพ์ประทับใจทั้งหมด 3 ชิ้นแล้วก็อยากจะลองนะคะ คือมีเจ้า Bio Performance ของ Shiseido นะคะ มี Repair Wear ของ Clinique แล้วก็มีเซ็ตซองๆที่ใช้ในการดูแลผมนะคะ ของ L'Occitane นะคะ ก็เรามาดูกันค่ะว่าเดือนหน้าจะเป็นอย่างไรยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ เราเจอกันวันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ